มันยังเล็ดลอดออกไปได้อยู่ ถ้าหากว่าเรานั่งอยู่ในที่สงบสงัด หัวใจของเรามันยังเต้นตึกตึกตึก เอากำหนดที่หัวใจเต้นอีก พร้อมกับหายใจอีก ให้มันรู้ทั้งหัวใจด้วยทั้งลมด้วย อันนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าว่าเรา กำหนดดูหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มันยังมีช่องว่าง มันยังจะหลุดเล็ดลอดออกไปได้อยู่ ให้เรากำหนด ใจของเราความรู้สึกของเราที่มันนึกคิดอยู่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ ให้เราบริกรรม พุทโธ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 ให้ถี่ยิบ ในขณะใจของเราที่นึกคิดนั้น คือไม่ให้เรา มันมีช่องว่างในขณะที่ เราบริกรรมนั้น อันนี้ก็คือเป็น เรื่องหนึ่งที่พวกเราจะต้องทำจิตใจให้สงบ คือพยายาม จะกำหนดยังไงใจของเราจะไม่ออกไปข้างนอก คือออกข้างนอกนั่นคือ เรา นั่งไปแล้วเนี่ย นั่งภาวนาไม่รู้มันออกไปทางไหนบางทีไปนู่นต่างประเทศไปที่ไหนก็ไม่รู้ กว่าจะรู้ได้ข้าพเจ้านั่งภาวนา ไม่รู้มันออกไปเวลาไหน อันนี้แหละคือมันใจมันส่งออก เพราะเหตุไรเพราะขาดสติ ขาดสติสัมปชัญญะนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างที่ หลวงพ่อได้กล่าวระหว่างบริกรรมให้ถี่ยิบ ในขณะที่กล่าวนั้น ในกำหนดที่ขณะที่ภาวนานั้น แต่หลวงพ่อก็เคยแนะนำสั่งสอนคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานอีก เพราะว่ากรรมฐานที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้เนี่ย ท่านไม่ได้บอกตายตัวว่าต้องเป็นอย่างนี้นะถูกต้อง พระพุทธองค์วางกรรมฐานไว้ทั้ง40อย่าง อันนี้คือพอประมาณเท่านั้น ยังมีอีกลูกศิษย์ที่พวกเราได้ศึกษาในพระไตรปิฎกแล้วยังมีอีกเยอะ ที่ พระ อรหันตสาวก ที่เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล ในกรรมฐานที่ทำจิตใจของ ทำใจของท่านให้สงบนั้น เพราะนั้นพวกเรา จะหาวิธีกรรมวิธีการอย่างไรจะทำใจของเราให้สงบ ก็สุดแท้แต่ครูบาอาจารย์ที่จะท่านจะแนะนำสั่งสอน แต่ละคนแต่ละองค์ สรุปแล้วก็คือ เหมือนกับครูบาอาจารย์แต่ละองค์แนะวิธีการหาทรัพย์อย่างนั้น หาทรัพย์คือหาเงินพูดง่ายๆองค์หนึ่งก็บอก ทำนานะองค์หนึ่งก็ทำสวนนะองค์หนึ่งก็กรีดยางนะองค์หนึ่งก็ ทำราชการนะองค์เป็นตำรวจนะเป็นทหาร สุดแท้แต่สรุปแล้วก็คือ เพื่อหาเงิน ได้เมื่อได้เงินแล้ว แล้วก็มีความสุข เพราะเงินนั้นซื้อ สิ่งของเครื่องอำนวยความสะดวกให้แก่เราได้ นี้ก็เหมือนกันครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์ ท่านได้วิธีการ ปฏิบัติของท่าน ท่านได้รับความสงบ ทางสมาธิอย่างไร ท่านก็จะมาแนะนำสั่งสอนพวกเราท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ นี่นะขอให้ พวกเราฟังแนวทางของแต่ละท่าน มันถูกกับจริตของเราไหมถ้ามันถูกกับจริตของเราก็แสดงว่าใช้ได้ เราก็นำมาประพฤติปฏิบัติกับตัวของเราเอง อย่างหลวงพ่อได้แนะนำว่าเนี่ยกรรมฐาน40ของพระพุทธเจ้า ท่านสอนอย่างไร พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลา จาคานุสติเทวตานุสติอานาปานสติ อันนี้ก็คือกรรมฐาน แต่หลวงพ่อจะขอแนะนำแบบ ให้เห็นได้ชัดๆตรงหนึ่งคือให้พวกเรานับหลวงพ่อไปที่ไหนหลวงพ่อก็บอกนับนะ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองหายใจเข้านับสามนับไปเรื่อยจนถึง100แล้วก็ย้อนมากลับมานับหนึ่งอีกถึง100ถ้าเราไม่เผลอนะไม่เผลอนะในการนับนะ แปลว่าสติของเราเริ่มดีแล้วนะเพราะรับไม่เผลอ แต่มันจะเผลอนั้นมันเป็นยังไงมันเผลอคือเรานับหายใจ นับเป็นเลขคี่หนึ่ง หายใจออกเป็นเลขคู่สองหายใจเข้าเป็นเลขคี่สามสี่ห้า คี่คู่คี่คู่คี่คู่ไปถึง100แต่ถ้าหากว่ามันจะหลงแล้วมันจะเผลอแล้วมันจะเบอเบอแล้วก็มันจะนับผิดอะไรท่านี้ หายใจเข้ามันจะเป็นเลขคู่หายใจออกมันจะเป็นเลขคี่นั่นแหละแปลว่า มันขาดสติแล้วจุดนั้น เราต้องนับใหม่ นี่แหละวิธีการ จากนั้นถ้าว่ามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจให้แข็งขึ้นอีก จ่อจดจ่อเข้าไปอีกนี่แหละสติของเราก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ในเมื่อเรานับแล้วแต่นี่เราก็มันกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเลย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธไปเรื่อย แล้วต่อไปเป็นยังไงในเมื่อเราภาวนา มีสติสัมปชัญญะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างนั้น ต่อไปจิตของเราก็จะเข้าสู่ความสงบจิตรวมใช่ไหม จิตก็จะเข้าสู่ความสงบมันจะรวม จิตรวมนั้นเป็นยังไงจิตสงบนั้นเป็นยังไง นี่แหละถ้าว่าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความพยายาม ที่บังคับจิตใจไม่ให้ปรุงฟุ้งออกไปข้างนอกให้อยู่กับตัวเองมีสติสัมปชัญญะ อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอย่างที่ว่า ถ้ามีความตั้งใจจากนั้นจิตของเราจะรวมเข้าสู่ความสงบ อันดับแรกมันจะวาบมันจะเย็นสบายในจิตใจของเรา เหมือนกับแสงอะไรเข้ามาสู่จิตใจของเรามันวาบ แต่วาบคำนี้นะมันเย็นมันเย็นมีความรู้สึกว่า ผิดปกติในจิตใจทั่วๆไปที่ผ่านมา เนี่ยที่ได้รับความเย็นใจจิตใจ ที่มันมีความสุขตรงนั้นอ่ะ โอ้จิตใจของเรามันทำไมผิดปกติทำไมเย็นมีความสุขถึงขนาดนี้ จะรู้ได้ด้วยตนเอง อันนี้ ให้พวกเราปฏิบัติ แต่ในขณะที่มันผ่านไปแล้วเพียงแต่ชั่วครู่เดียวเท่านั้นแหละ มันมีความสุขในใจของเราอยากจะให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นอย่างเมื่อกี้นี่อีก หรืออยากจะให้มันเป็นเหมือนคราวที่แล้วนี่อีกเมื่อวานนี่อีกวันก่อนอีก มันจะไม่เป็น มันจะไม่เป็นเพราะเรามีความอยาก มีความอยากอยู่ในใจ เพราะนั้นเราอย่าไปอยาก ภาวนาไปเรื่อยๆเหมือนกับเราภาวนาเริ่มต้นใหม่งั้นน่ะ ไม่ต้องสนใจมันผ่านไปแล้วคือมันผ่านไปแล้วไม่ต้องไปคิดถึงมันอีก จิตประเภทนั้นแล้วมันผ่านไปแล้ว เราไม่ต้องนำมาอยากจะให้มันเป็นอีก ถ้าเราคิดว่าอยากจะให้มันเป็นอีกพอกำหนดใจของเราก็มันคงจะเป็นอย่างเมื่อวันนั้นแหละมันก็ถอนออกมาซะ มันก็ไม่สงบอีก เพราะนั้นเราไม่ต้องคิด เราไม่ต้อง คิดถึงมันอีกจากนั้นพอกำหนดพุทโธพุทโธพุทโธตั้งต้นใหม่ จิตของเราจะเข้าสู่ความสงบ สงบคราวนี้น่ะ ใครเข้าว่าจิตอยู่ จิตไม่หิวไม่โหยจิตไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่าน มีสติควบคุมจิตใจของเรามีสติควบคุม มันจะคิดไปในทางไหนใจของเราควบคุมสติสติของเราควบคุมตัวผู้รู้ อยู่ตลอดเวลา คือมันไม่ไปมันไม่หิวมันไม่โหยมันไม่ออกไป แต่พวกเราได้ยินเสียง คู่คน ก็ได้ยินแต่สักว่าได้ยินมันไม่ตามออกไป ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ตามออกไป แต่ว่าตาของเราในหลับอยู่แล้วในการนั่งสมาธิ ใจของเราก็ไม่ปรุงรู้มีสติรู้อยู่เรานั่งอยู่ณสถานที่ใดขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ สติของเราอยู่กับตัวเองอยู่ตลอด อันนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิแล้วนะทีนี้จิตใจเป็นสมาธิแล้ว จิตใจไม่ออก กระสับกระส่ายจิตใจไม่ออกไปข้างนอกไม่จิตใจไม่วอกแวก ไม่ออกไปปรุงไม่ปรุงไม่ฟุ้งออกไปเหมือนแต่ก่อน จิตใจอยู่สติควบคุม ในความรู้สึกของเราอยู่ เนี่ยอันนี้เรา อันนี้ขอให้พวกเรานั่งสมาธินะ ให้ดู ให้เป็นจิตใจให้เราเป็นสมาธิ นี่แหละอุปจารสมาธิแต่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจให้เหนือกว่านั้นไปอีก ควบคุมสติให้แน่วแน่กว่านั้นลงไปอีกใจของเราจะรวมลงไป สู่ความสงบ จิตใจของเราจะเข้าสู่ความสงบเน่งลงไปอีกเลย เมื่อรวมลงไปอีก ข่าวนี้มันผิดปกติ ผิดปกติอย่างไร สติเป็นอันใดจิตเป็นอันนั้น จิตเป็นอันใดสติเป็นอันนั้น สติกับจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ใจกับสติสติกับจิตสติกับความรู้สึกนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ข่าวนี้ มันไม่รู้จักกระทั่งว่าเรานั่งอยู่ณสถานที่ใด เราทำอะไร ขนาดเสียงฟ้าร้องจะไม่ได้ยิน เสียงรถเสียงราเสียงอะไรไม่ได้ยินทั้งนั้น คือใจไม่ออกมารับรู้ทางกายเลยอย่างนั้น ไม่รับรู้ออกมาทางหูทางตาทางกายของเราเลย ใจของเราเป็นเอกเทศ จิตใจของเรานิ่ง มีแต่สติกับจิตอยู่อันหนึ่งอันเดียวกัน เท่านั้น นี่แหละเรียกว่าจิตเป็นอัปปนาสมาธิ แต่ จะอยู่ได้นานไหม บางคนก็ได้นาน ถ้าผู้ที่ฝึกฝน ก็ได้นานแต่วิธีมันจะรวมนั้นบางทีเหมือนกับตกเหวตกบ่อก็มี แต่บางคนก็นิ่งเข้าไปเฉยๆก็มีวิธีการวิธีจิตสงบประเภทนี้ ในเมื่อจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่ง ได้พอสมควรแล้วจากนั้นจิตก็ถอนออกมา ถอนออกมาเป็นอุปจารสมาธิ พวกเราจะรู้ได้ทันทีว่า เมื่อกี้นี่ใจของเรา ได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขจริงๆในการนั่งสมาธิ สมกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เป็นจริงจริงๆนี่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ จากนั้นเราก็ได้ ดูตัวของเราในขณะนั้นว่า ขณะที่จิตใจของเราสงบนั้น มันเด่นเหลือเกินมันชัดเจนเหลือเกิน ร่างกายกับใจใจกับร่างกายเป็นคนละอันกัน เห็นได้ชัดจริงๆในความรู้สึกในขณะนั้น เพราะนั้นเพียงจิตสงบเพียงแค่นั้นล่ะเราก็รู้ได้แล้วว่ากายกับใจเป็นคนละส่วนกันเป็นคนละอันกัน มันอาศัยกันอยู่ในร่างกายของเรามีกายกับใจอาศัยกันอยู่แต่เมื่อเราทำจิตใจให้สงบแล้ว ร่างกายก็คือร่างกายใจก็คือใจ มันคนละอันกันเหมือนกับไข่กับอยู่ในจานอย่างนั้น จานอยู่ในไข่ไข่จานเป็นที่รองไข่ หรือจานอยู่ในผลไม้อยู่ในจานอย่างนั้น ผลไม้ไม่ใช่จานจานไม่ใช่ผลไม้ แต่มันอาศัยอยู่มันอยู่ด้วยกัน จานในสำหรับรองรับผลไม้ นี่แหละ จิตใจของเราเข้าสู่ความสงบเราจะรู้ได้ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ เราจะรู้ได้อีก เผลอๆจึงจะรู้ได้ว่า นรกสวรรค์มีจริง บาปบุญคุณโทษมีจริงเพราะเรารู้ได้แล้วตัวที่จะรับวิบากต่างๆนั้นคือใจ ส่วนกายเนี่ย มันถึงกำหนด ของมันแล้วก็แตกตายสลายในที่สุดแต่ส่วนใจคือนามธรรมนั้นตัวนั้นไม่ตายเห็นได้ชัดในขณะนั้น นี่แหละคือจิตรวมเข้าสู่ความสงบเป็นอัปปนาสมาธิจากนั้นก็ถอนขึ้นมา นี่แหละ สมาธิ ที่พวกเราได้ศึกษานั้น เพียงสามขั้นเท่านี้แหละคณิกะอุปจาระอัปปนา มีเพียงสามขั้น แต่ทีนี้เมื่อจิตของเราเข้าสู่ความสงบแล้ว เราได้อะไรเราก็ได้ความสงบหรือว่าเราได้รู้ ว่าเรื่องการภาวนาและการปฏิบัตินั้นรสแห่งความสงบนั้นเป็นอย่างไร เรารู้ จากนั้น เราก็ต้อง ศึกษาเรื่องวิปัสสนาต่อไป อันนั้นคือสมาธิคือความสงบ แต่บัดนี้เราจะเดินวิปัสสนา กับวิปัสสนาคือ พิจารณา ใจของเราเนี่ยมันหลงอะไร พระพุทธเจ้าอ่ะใจของเรามันหลง มันหลงคืออะไรมันหลง หลงตัวเอง พอหลงตัวเองแล้วก็หลงสิ่งภายนอกไปเรื่อย เพราะนั้นมันหลงตัวเองหลงอะไรพระพุทธเจ้าว่าให้พิจารณากายนะมันหลงกาย เป็นอันดับแรกหลงของหยาบๆนี่นะ ถ้าพิจารณาใจเฉย พิจารณาไปแล้วเดี๋ยวมันก็ตะคุบหน้าตะคุบหลัง ตะคุบซ้ายตะคุบขวา มันจะไม่ชัดเจนเพราะมันละเอียดเรื่องของใจ ให้พิจารณากายก่อน ท่านจึงวางกรรมฐานห้าให้พวกเราได้ศึกษาเกสาคือผมโลมาคือขนนขาคือเล็บทันตาคือฟันตะโจคือหนัง ท่านยังสอนเขาอีกมังสังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า ให้พิจารณาร่างกายทุกส่วนของร่างกาย นี่ร่างกายของเราเนี่ย แยกส่วนแบ่งส่วนออกซิ ถอนผมขนเล็บฟันหนังเอาเป็นกองกองไว้สิ กระดูกจัดเป็นกอง ตับลำไส้ ปอด หัวใจเอาเป็นกองกอง อันไหนคือร่างกายอันไหนคือตัวตนของเรา